เรามักจะแก้ปัญหาด้วยปัญหา การแก้ปัญหาด้วยปัญหา ทำให้เกิดปัญหาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด สรุปก็คือสิ่งทุกวันนี้เนี่ยที่เรากำลังทำกันอยู่เนี่ยเรากำลังแก้ปัญหาด้วยปัญหาที่ใหญ่กว่า สวัสดีครับทุกท่าน พบกับรายการช่างร้ายเหลืออีกครั้ง วันนี้ผมจะนำเรื่องเกี่ยวกับวิธีการแก้ปัญหา มาแชร์ให้ทุกท่านลองแลกเปลี่ยนกันดูนะครับ ว่าวิธีการแก้ปัญหาที่ส่วนใหญ่พวกเราทำกัน แล้วใช้กันอยู่ในปัจจุบันเป็นอย่างไรกันบ้าง สิ่งหนึ่งที่ผมเจออยู่ตลอดเวลาในการทำงาน แล้วก็การแก้ปัญหาของเราพวกเรานายช่าง แล้วก็บรรดาผู้รับเหมาต่างๆ ภาพที่ผมเจอ ก็คือเรามักจะแก้ปัญหาด้วยปัญหา การแก้ปัญหาด้วยปัญหา ทำให้เกิดปัญหาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ผมจะมีภาพตัวอย่างนะครับ อันนี้ผมมาจากบ้านคุณแม่ผมเองครับ ซึ่ง ผมไม่ได้เอาคุณแม่มาล้อเลียนนะครับ แต่มันคือความจริงและก็เป็นเรื่องที่น่าขำและก็น่ารักมากๆของคุณแม่ผม ภาพที่ทุกท่านเห็นนะครับ มันก็จะคือคุณแม่ผม ท่านไปได้อ่างบัวมาอ่างหนึ่งครับ ท่านก็อยากจะปลูกบัวในอ่างนั้น ว่าแล้วท่านก็เลยไปซื้อบัวแล้วก็มาปลูกครับ บัวออกดอกได้ชื่นชม ท่านก็มีความสุข แต่แล้วปัญหาก็เกิดขึ้นครับ วันหนึ่ง สิ่งที่ท่านเห็นก็คือ มียุงครับ แล้วก็มีลูกน้ำมา อยู่ในบ่อบัวนั้น อ้าวทำยังไงดีล่ะ เกิดปัญหาขึ้นแล้ว ในอ่างบัวที่ท่านปลูก กำลังจะเกิดยุงขึ้น ว่าแล้วท่านก็เลยไปซื้อปลาหางนกยุง มาใส่ในอ่างบัวนั้นครับ เพื่อที่จะให้กินลูกน้ำและให้ยุงไม่สามารถที่จะมาไข่ได้ ก็มีความสุขอยู่ช่วงหนึ่ง หลังจากนั้นไม่นานครับ สิ่งที่เกิดขึ้นมาก็คือ ท่านตื่นเช้ามาครับ มาดูก็ปรากฏว่าเห็นนกครับ มาเกาะอยู่ที่อ่างขอบบัว แล้วก็กำลังจิกปลากิน อ้าวตายละ เกิดปัญหาขึ้นอีกจะทำอย่างไรดี ว่าแล้วท่านก็เลยไปสั่งทำฝาชีครับขนาดใหญ่ซึ่งมีตาข่าย แล้วก็มาครอบบนอ่างบัวนั้น ผมเดินไปเห็น ผมก็ขำครับขำมาก แล้วก็บอกคุณแม่ แล้วอย่างนี้คุณแม่จะเห็นตัวบัวได้อย่างไรครับ ท่านก็หัวเราะเออนั่นน่ะสิ เห็นไหมครับ บางครั้งเราจะทำอะไรพิจารณาให้ดีๆนะครับ ว่าความจริงหรือความต้องการของเราคืออะไร อย่าแก้ปัญหา แล้วเกิดปัญหาแล้วก็เกิดปัญหาสรุปก็คือสิ่งทุกวันนี้เนี่ยที่เรากำลังทำกันอยู่เนี่ยเรากำลังแก้ปัญหาด้วยปัญหาที่ใหญ่กว่ามาครอบปัญหาเดิมๆ ซึ่งก็ทำให้เกิดค่าใช้จ่ายเกิดความยุ่งยากเกิดขั้นตอนที่ซับซ้อนมากๆในการทำงานครับดังนั้นฝากทุกท่านพิจารณาดูนะครับว่า ท่านกำลังแก้ปัญหาด้วยปัญหาที่ใหญ่กว่า หรือเปล่า